สวัสดีครับ
ไว้
พ่อชื่อว่า พ่อ
ทองน้อมชุมพล
ทองน้อมชุมพลอยู่บ้าน
น้องกุ้ง
บ้านหนองกุ้งอำเภอ
บ้านกวาง
เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นเนาะ
ครับ
ครับพ่อน้อมใส่โสมแดง ใส่มาโดนหรอเปล่าครับหรือเพิ่งใส่
ครับเพิ่งใส่เลย
เพิ่งใส่กับมัน
ครับกับสวนแรกเลยนี่
สวนแรกเลยเนาะ โสมแดงตัวนี้เนาะ
ก็เลย แม่นล่ะ
ครับ
ก่อนปลูกก็ได้
ก่อนปลูกใส่แบบ
เอาน้ำยานี่
ครับ
ผสมกับน้ำ แล้วก็แช่ดูกมัน
แช่ทอดมันที่เขาตั้งไว้
ครับ ทุกดูครับ
ครับอ๋อ
ทุกดูที่มาปลูก
แช่โดนป่ะครับ
แต่แช่ประมาณ20 นาทีแหละจากนั้นก็เอามาใส่สอบไว้
ครับอ๋อ
ค้างอีกคืนนึง
ครับ
มื้อหลังก็มาปลูกเลย
อ๋อ
คืนหนึ่งใส่สอบมัดไว้
เขาแช่ไว้แล้วจังมาปลูกอีกมื้อใหม่
มือใหม่
ครับมันของพ่อนี่จักเดือนนี่ครับนี่
3 เดือนครับ16 มื้อ
3 เดือนกับ16 มื้อ
ปลูกวันที่20 พฤษภา
ได้ขนาดนี้
ครับก็ถือว่า
เคยขุดเบิ่งไปนี่คือเพิ่งจะขุดเบิ่งนี่
บ่ได้เพิ่งมีขุดบ่คิดว่ามันสิหัวใหญ่ปานนี้คือกัน
โอ้โหสุดยอด
ก็กลายไปไกลมาบ่ได้
รอบต้นเลยครับรอบต้นเลย
ครับ 3 เดือนกับ10 กว่าวัน
มันรอบต้นเลย
โอ้นี่
หัวมัน
แต่ว่าเหลือเสียอีหลี
แค่3 เดือนก็20 มื้อนะพ่อนะ
16 มื้อพอดี
พันหยังพ่อ
พันเกษตรธรรมดา
พันเกษตรธรรมดาครับเกินคาดว่าพ่อ
เกินคาดอยู่
คิดว่าเกินคาดเนาะพ่อใจได้นี่ว่า
พอใจนะ
ผลิตภัณฑ์
ผลงานนี่เยอะ
ครับ
ข้างๆกำลังลง มัน3 เดือน3 เดือนนิดนึง
แล้วท่านลองนับเลยมีกี่หัว
อุ้ยมัน
ข้างใต้มันนี่มีอีกด้วยนี่
ข้างล่างก็มีนี่ไง
ข้างล่างมีอีกด้วย
1 2นี่ก็มีนี่ มันมีไปหมดน่ะ
นับค่ะท่านนับ
1 2 3
โดกอีหลีไปเลียเสีย
เหลือเสือนะพ่อเนาะ
เลียเสียอีหลี
8 9 10แล้วนี่ข้างล่างก็มีอีกนี่นู่น11 12 13 14 15เดี๋ยวดูข้างล่าง
ถ้า15 หัวนี่ก็บ่
นี่ข้างล่างมีอีกนี่
15 หัวกับพ่อ
3 เดือนนี่
นู่นข้างล่างก็มีอีกนี่
ข้างล่างก็มี
พ่อปลูกจากไรนี่ครับนี่
10 ไร่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ให้นี่10 ไร่
10 ไร่
เรามีหม่องอื่นอีก
มีอยู่พุ่น8 ไร่
8 ไร่
นี่ก็มีนี่อุ้ย
โอ้
มัน
ปกติ
8 ไร่หัวตั้งได้2 เดือน
2 เดือนคือกันปกติใส่ปุ๋ยต่อปีนี่ประมาณเท่าไหร่ใน
เนี่ยมัน
ปุ๋ยที่เขาใส่ต่อที่ผ่านมา
จะเพิ่งปลูกเนาะมันก็ประมาณบ่เกิน
20 หัวได้ไป
ไร่ละ
ใช่ครับ
ไร่ละสอบดอกอันนี้หมด
20 หัว
หมดปุ๋ย6 ถุง
อันนี้ทั้งหมดนี่หมดปุ๋ย6 ถุงแต่เขาใส่ตัวนี้เดี๋ยวไปนี่ไปเท่าใดแล้ว
ตัวนี้
ถ้าเปรียบเทียบกันกับระหว่างใส่ปุ๋ยกับตัวนี้
แช่มันก็ประหยัดก็หลายอยู่
ครับประหยัดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยหลาย
อันที่เอาผสมนี่หมดขวดคั่ว
ขวดคั่ว
ขวดคั่วก็
800ก็400 กว่าบาท
400 กว่าบาท
ครับถ้าเทียบกับปุ๋ยเคมีเขาไปใส่กับ800 900
สอบนึงกับ800 900
ต่อสอบต่อสอบ
ใช้เป็น10 กระสอบ
แต่ว่าฉีดก็หมดประมาณ ขวดซะไป
โอ้ยลงทุน1,000 กว่าบาท
ลงทุน1,000 กว่าบาทได้ซ้ำนี่
ลงทุน1,000 กว่าบาท
เกินคาด
แต่ว่าคุ้มอยู่
แล้วหัวมันมันดีกว่า
แต่ว่าบ่เคยขวดบางอย่างหัวแตะขวดมือแรกอยู่
ใช้ตัว
ครับโอ้
อ่ะก็ขวดเบิ่งพ่อก็เพิ่งเห็น
มากวดกันสดๆพร้อม
ขวดเบิ่งเห็น
มันวะคะ
กันเลย
บ่คิดว่า
มาเห็นสดๆพร้อมกันเลยเนี่ย
เออ
มันสิหัวใหญ่ปานนี้เด้
ครับโอ้สดๆพร้อม
เมื่อกี้นับเลยจักหัวคะท่าน
15ว่าซั่น
15แล้ว ยังมีข้างล่างอีกเราดูไม่หมดอีก3-4
อยู่ข้าง
หัว20 หัวได้
ครับ
เกือบ20มันนะ พอใจบ่พ่อ
พอใจอยู่
พ่อฉีดจักครั้งละคะเนี่ย
สอง
สองครั้ง
ฉีดสองครั้งเอง
กับสามกับแซ่
อ๋อ สามกับแจ
โอ้เบิ่งใบนะใบงามใบมันแบบเลย
ถ้าใบมันเงาแวบอย่างเงี้ยคือมันปรุงอาหารได้เต็มที่มันไม่เหมือนใบเป็นจุดเป็นก้านเป็นด่างเป็นนะ
เออ
มันจะปรุงอาหารไม่ได้เต็มที่ตอนนี้ลงสู่รากหมดเลย
แต่ ว่า ใบมันนี่ ดีอีหลี
ครับ
ยอมรับว่าเขียวดี
ใบเขียวเนาะ
เขียวเนี่ย
ครับ
ถึงหน้าหนาวมันสิช่วงทิ้งใบมันก็บ่ทิ้งเด้ มันจะไม่ทิ้งใบเด้มันก็จะเขียวอยู่อย่างนี้ตลอด
แต่ว่าอยากให้ดีอีหลี
แล้ว
คือแซ่ล่ะให้มากที่สุดเพราะ
ครับก็แนะนำให้แซ่ครับ
ใช่ใช่
ว่ามันไม่ได้กินหลายเด้เพราะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
มันเข้าไปในดูกมันแล้วมันก็
มันจะมีสารอาหารอยู่ของมัน
ค่ะ
ครับดูด
โดยตรง เวลา
แล้วนอกจากมันแล้วพ่อใช้ก็ยังมั่ง
แล้วก็เกิดมันตายเลย ก็เข้าใส่อยู่
ใส่ เขาก็ใส่
เขาใส่
เป็นจังไดมั่งคะเขา
ครับได้อ้อยเด้
ไหวบ่
บ่ทันได้ใส่ครับ
เขางามบ่พ่อ
งามอยู่
โอ้โหพ่อ
เขา อยู่นี่ไปเบิ่งก็ได้
เขาก็งามเนาะ
เขาแต่ว่าฉีดหลายเลยประมาณงานสองงานฉีด40 ลิตรนะแต่ว่างามอยู่
อ๋อ
ครับ
โอ้
งามงาม
ฉีดหลาย
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ให้ คุณภาพเนี่ยคุณพ่อว่า100%นี่ไอ้ จะให้100%เต็มหรือให้100กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเปอร์เซ็นต์ในการใส่เนี่ยความพอใจเฮาน่ะ
พอใจคือลอยอยู่
รออยู่แม่นบ่พ่อ
เต็มร้อยเลยนะครับโอ้
ลอยอยู่ลอย
โอ้ขอบ
อร่อยไหน
สุดยอด
พ่อยกมืออย่างนี้ด้วยพ่อสุดยอดตรงนี้สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เออขอบคุณค่ะ
ที่ใส่สมแดงสุดยอดสุดยอด
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวกบ
คุ้มค่า